เสียงเรือเรือใหญ่เรือครอบเพิ่งออกกันได้ น้ำแห้ง เออ เสียท่าเลยวิ่งกันกระเทือนหมด ตกได้กับห้าโลแล้ว อ๋อข่าวไปหมดนะข้างล่าง โอ้วันนี้หมึกดีเมื่อวาน วันนี้โกเยอะนี่โกนั่นหน่อย โน่วิ่งกันกระเทือนหมด เอาลำเล็กออกได้ก่อนเพื่อน ลำใหญ่ๆก็ออกยาก หลอดท้องเรือมาแล้ว อืม เนาะเห็นป่ะ ขาวขาวนะ อ๋อโหก้อนใหญ่